สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พลอยจะพาไปดู ของตู้ เอ ที เอ็ม กันนะคะ มีอะไรบ้าง ถ้าเรามาถึงที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วนะคะ ก็อันนี้นะคะ จะเป็น ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารชินฮันนะคะ อันนี้จะเป็นที่สอดบัตรนะคะ แล้วก็ที่หยิบเงิน แล้วก็ที่ เอ่อสอดสมุดนะคะ แล้วก็ดูเมนูนะคะ อันนี้น่าจะมีเมนูภาษาไทยด้วยนะคะ เพื่อกดปุ่มสีเขียวสามครั้ง ครั้งที่หนึ่งนะคะ ครั้งที่สองกดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว กด confirm นะคะ อันนี้ก็เลือกภาษาไทยได้ เพราะเมนูนะคะ ก็คือบัตรในประเทศนะคะ ก็คือจะเป็นบัตรที่ที่ออกโดยเกาหลีนะคะ แล้วก็สมุดบัญชีธนาคาร เดี๋ยวเราเลือกของบัตรในประเทศนะคะ ทีนี้ก็เมนูนะคะที่สามารถทำได้นะคะ ก็มีถอนเงินนะคะ ฝากเงินนะคะ สอบถามยอดนะคะ โอนเงิน โอนเงินในเกาหลีนะคะ แล้วก็อันนี้บัตรเครดิต โอนเงินกลับบ้านนะคะ โอนเงินต่างประเทศนะคะ แล้วก็มันนี่แกรมนะคะ มันจะเป็นเมนูหลัก ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ก็สามารถทักแชทที่ธนาคารชินฮันไทยขีดชินฮัน for Thailand ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์นะคะ ที่ช่อง YouTube มีตัง by ShinhanBankThailand นะคะ แล้วก็ Facebook ทั้ง สาม เพจ แล้วก็ Call Center นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแปดสามแปดศูนย์กดหก ล่ามคนไทยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ